สวัสดีครับ พี่ๆชาวช่องเกจิดังแห่งสยาม วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่เรียกว่าเป็นตำนานสุดยอด การสร้างวัตถุมงคลที่เป็นเครื่องรางของขลัง ที่เรียกได้ว่า เป็นสุดยอดเครื่องรางของขลังที่ใครหลายๆคน ต่างพากันยอมรับและอยากได้มาครอบครอง นั่นคือ หนุมานเรืองฤทธิ์หลวงพ่อสุ่นวัดศาลากุล ในแวดวงนักสะสมเครื่องรางของขลัง มักจะพูดติดปากกันว่าเสือหลวงพ่อปานหนุมานหลวงพ่อสุ่น ซึ่งแสดงถึงความเก่งกาจสามารถในการปลุกเสก เครื่องรางของขลัง ชนิดนี้ต้องเป็นที่ยอมรับกันว่าหนุมานนั้น ต้องไม่มีใครที่จะเกินหลวงพ่อสุ่น วัดศาลากุล ซึ่งเป็นพระคณาจารย์เกจิที่เรืองวิทยาคมเป็นอันมาก ขุนกระบี่วานอนฤทธิ์เกิกไกลหนึ่งในสยามคือสมญานามที่คนในวงการพระเครื่อง ต่างให้กับ หนุมานหลวงพ่อสุ่นนับเป็นสุดยอด ของขลังหนึ่งในชุดเบญจภาคี ที่นักสะสมใฝ่หาไว้มาครอบครอง หลวงพ่อสุ่น มีนามเดิมว่าสุ่นนามสกุลปานกล่ำ ท่านเป็นชาวนนทบุรีไม่มีใครทราบว่าท่านอุปสมบทเมื่อไหร่ ในสมัยที่ท่านเป็นพระลูกวัด ท่านมีจริยวัตรที่งดงามและเป็นที่น่าเลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้าน จวบจนเจ้าอาวาสมรณภาพลง ชาวบ้านจึงได้แต่งตั้งท่านเป็นพระอธิการเพื่อครองวัด แทนจำพรรษาอยู่ที่วัดศาลากุล ตั้งแต่หนุ่ม ท่านได้ปลูกต้นลักและต้นพุทธซ้อนดูแลเป็นอย่างดีด้วยการทำน้ำมนต์รดต้นไม้ทั้งสองเสมอไม้ แม้จะไม่มีใครรู้ว่าท่านศึกษาเล่าเรียนวิชานี้มาจากไหนเนื่องจากไม่มีใครกล้าเข้าไปสอบถามท่าน จนท่านมรณภาพลง แต่จากบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ในระแวกนั้น ท่านกับหลวงพ่อกิมวัดสะพานสูงรักใคร่กันมาก และมักจะไปมาหาสู่กันเสมอ อีกทั้งท่านยังมีเมตตา ต่อผู้ที่มากราบไหว้ ใครเจ็บใครป่วยก็รักษาเยียวยาจนหายเป็นปกติ การสร้างหนุมานของหลวงพ่อสุ่นนั้น ในสมัยที่ท่านยังเป็นพระลูกวัด ท่านได้นำไม้สองชนิด คือต้นรักซ้อนและพุทธซ้อน มาปลูกไว้บริเวณวัด ของท่าน และได้ทำการทำน้ำมนต์เพื่อรด ต้นทั้งสองนั้นอยู่ทุกวัน จนกระทั่งไม้ทั้งสองนั้นโตได้ที่ และได้ฤกษ์งามยามดีท่านจึงลงมือขุด โดยทำพิธีพลีก่อนขุด พอเสร็จ ท่านก็นำไปตากให้แห้งสนิท เมื่อได้ที่แล้วท่านก็ให้ช่างฝีมือ แกะสลักเป็นรูปหนุมาน เมื่อแกะเสร็จแล้วท่านก็รวบรวมหนุมานที่แกะเสร็จทั้งหมดใส่ลงในบาตรของท่าน แล้วเอาผ้าขาวห่อหุ้มภายนอกเก็บไว้ในกุฏิ ครั้นพอถึงวันเสาร์ท่านก็ให้พระลูกวัดลูกศิษย์ของท่าน ยกเข้าไปในโบสถ์ทำพิธีบวงสรวง ปัดพลีให้เสร็จ แล้วท่านจะปิดประตูหน้าต่างโบสถ์ทั้งหมด เพื่อทำการปลุกเสกและจัดเวรยามไม่ให้ใครไปรบกวนท่าน ซึ่งท่าน จะทำการปลุกเสกทุกๆวันเสาร์และเอาไปปลุกเสกต่อในกุฏิเช่นนี้ตลอดมา จนกระทั่งครบถ้วนครบกระบวนการวิธีของท่าน จึงได้นำมาแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ การสร้างหนุมานที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมีอานุภาพ ที่รวมไปถึงการคุ้มครองป้องกันภัยรวมถึงเมตตามหานิยม แก่ผู้ที่มีไว้ครอบครอง มีผู้คนมักถามว่าทำไมหนุมานของพ่อท่านนั้นถึงมีอานุภาพมาก ลูกศิษย์ของท่านคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าการปลุกเสกหนุมานของหลวงพ่อสุ่นมีความวิเศษมีความแปลกและพิสดารเป็นอย่างมาก ก่อนที่ท่านจะลงมือทำการปลุกเสกหนุมานในตอนเช้า หลวงพ่อสุ่นท่านจะให้ลูกศิษย์ไปตัดต้นไม้ที่มีหนามมาไว้มากๆส่วนมากจะเป็นจำพวกต้นไผ่ต้นมะขามเทศต้นพุทรา และในช่วงค่ำท่านก็จะทำวัดกับพระลูกวัดตามปกติเหมือนทุกวัน หลังจากที่ท่านทำวัดเสร็จแล้ว ท่านก็จะเข้าไปในกุฏิประมาณ1 ชั่วโมงท่านก็จะออกมา พร้อมกับการอุ้มบาตรออกมาแล้วเรียกลูกศิษย์ให้อุ้มบาตรเข้าไปในโบสถ์ ท่านได้บอกว่าห้ามเปิดฝาบาตรโดยเด็ดขาดเป็นการกำชับลูกศิษย์ด้วยเสียงที่หนักแน่น ท่านมักพูดลอยๆว่าขี้เกียจจับ และท่าน ก็จะกลับมานั่งทำวัดอีกครั้ง เมื่อทำวัดเสร็จแล้ว หลวงพ่อสุ่นท่านก็ได้นั่งหันหลังให้กับพระประธานแล้วเอาบาตรตั้งไว้ด้านหน้า จากนั้นให้ลูกศิษย์นำกิ่งไม้ที่มีหนามที่เตรียมไว้ มาสุมไปที่ตัวท่านให้เต็มจนหาทางเข้าออกไม่ได้ ท่านก็จะให้ลูกศิษย์ออกจากโบสถ์แล้วปิดประตูโบสถ์ให้สนิท และได้กำชับและย้ำให้กับลูกศิษย์ว่า ห้ามให้ผู้ใดเข้าออก ครั้นเมื่อถึงเวลาประมาณตีสี่ ท่านจะเรียกลูกศิษย์ให้เข้าไปในโบสถ์ เพื่อเก็บหนุมานที่ปลุกเสกไว้ อยู่กับกิ่งต้นไม้และกิ่งน้ำที่สุมตัวท่าน ตัวไหนที่หล่นอยู่กับพื้นให้แยกไว้ต่างหาก ท่านว่ายังใช้การไม่ได้ เพราะปลุกไม่ขึ้น สิ่งที่คาใจในจิตใจของลูกศิษย์ คือหนุมานถึงกับไปติดบนกิ่งไม้และหนามได้อย่างไร ที่สำคัญ ท่านออกมาจากกองหนามกิ่งไม้ที่สุมตัวท่านได้อย่างไร ทุกวันนี้ยังเป็นปริศนา มีเรื่องเล่าขานกันว่ามีลูกศิษย์ท่านหนึ่ง ได้ทำการแอบดู การปลุกเสกของหลวงพ่อสุ่น ได้เห็นเงา เป็นรูปลิงตัวใหญ่ คลุมดำอยู่ในวิหาร เรียกว่าประดุจดังเหมือนเห็นหนุมานตัวจริง ในขณะที่หลวงพ่อนั่งบริกรรมคาถาในการปลุกเสกหนุมานในค่ำคืนนั้น แต่ก็ถือว่ายังเป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันจากปากสู่ปากในบรรดากลุ่มลูกศิษย์ หนุมานของหลวงพ่อสุ่นนั้น มีสองชนิดคือ หนุมานหน้ากระบี่และหนุมานหน้าโขน ซึ่งหนุมานแต่ละตัวนั้น ทำยากมาก เพราะต้องใช้ฝีมือช่างที่วิจิตรโดยแท้จริง หนุมานของท่าน ดูแล้วมีความเข้มแข็งแสดงถึงความเกลี้ยวกล่อมกล้าหาญชาญสมร สมเป็นยอดทหาร สำหรับเนื้อหนุมานนั้นมีอยู่ด้วยกันอยู่3เนื้อเท่านั้น 1. เนื้อไม้พุทธซ้อน 2. เนื้อไม้รักซ้อน และเนื้องาช้างเท่านั้น กล่าวกันว่าเนื้องาช้างนั้น ค่อนข้างที่จะหายากมากและมีการจัดสร้างที่น้อยมากๆแม้หลวงพ่อสุ่น จะมรณภาพเป็นเวลากว่า70ปีแล้วแต่เครื่องรางของขลังที่ท่านสร้างยังคงเป็นที่กล่าวขานเลื่องลือและยังครองใจนักสะสมรุ่นสู่รุ่นอย่างไม่เสื่อมคลาย เหนือสิ่งอื่นใด เครื่องรางของขลังทั้งหลายที่พระอาจารย์เกจิ ที่เรืองวิทยาคมได้สร้างขึ้นมา มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้คนที่ได้ครอบครองบูชาระลึกถึงและตั้งมั่น อยู่ในคุณงามความดี หาได้มีไว้เพื่อเบ่งอำนาจบารมีในทางที่ผิด ของขลังจะดีอยู่ที่เราประพฤติ หากประพฤติดีประพฤติชอบก็จะได้รับสิ่งดีๆสิ่งที่ท่านต้องการ วันนี้ขอให้พี่ๆได้ฝากกดไลค์กดติดตามในช่องเกจิดังแห่งสยามหากชอบเรื่องราวแบบนี้ทางเราจะมานำเสนอในทุกๆวันในทุกๆสัปดาห์ขอบพระคุณครับ